เตรียมตัวรับมือกันเลยค่ะ อากาศเย็นจากจีนกำลังแผ่ปกคลุมไทยตอนบน พรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง ลมแรงจะมาแน่นอน มาเช็คสภาพอากาศกันก่อนเลยค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรง ปกคลุมประเทศจีนตอนกลาง คาดว่าจะแผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ และเวียดนามตอนบนในวันนี้ และจะเริ่มแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรก ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มาดูสภาพอากาศแบบรายภาคกันบ้างค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดสกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมแรงบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN